สงยายหลงความเมาคุยพ่อเขาเขากะเขามานั่งคอยฟังจิตตังมหาจิตตังชัยยจิตตังปล่อยเสียงลำผู้ขาดังปานเสียงละนาปล่อยเสียงลำผู้ขาองค์ธรรมาสนาปล่อย จิตตังมหาจิตตังชัยยจิตตังปล่อยเสียงลำผู้ขาดังปานเสียงละฆังฟองให้คนโลก
ถ้านอนคักนอนแหน่จะสิ
มันช็อตฟิวกัน
ปีพ้องหลังเข้ามาหาผู้ขาเด้อผู้ขาลำใส่ไผไผก็เสร็จงามตาผู้ขาลำใส่พญาพญาบ่สะทกสะท้านคนเบิดบ้านให้เขาเรียนมาโฮมผู้เด้ออมนิยมมหานิยมสาวสนมลังไหลมาเฝ้าผู้เด้ออพระพุทธเจ้าเฮียนแล้วคอยมาติดคอยมาศักดิ์สิทธิ์นะพ่อผู้ขาสาวหักสวยกับสาวหักทั้งหน้าสาวหักทั้งผากตบแก้มอีไปขอให้คนทั้งหลายหักทั้งใจผู้เด้อขอให้คนทั้งหลายหัก
ดังในกับ ไปพาไปวันนี้
ทั้งกายผู้เด้อขอให้คนทั้งหลายหักทั้งแสงตาเดี๋ยวไปผู้ขาพ่อมหาตาเช่นเขามาชมสิ
ปิดเอียง ปิดลง
มันเอาหัวมาตั้ง บอก
ปิดขี้
หัวตั้งเอียงอยู่ หัวมันตั้งเอียงกันบ่แม่น
ปิดขี้ส่ง
บ่ใส่ฟิลเตอร์ ถ้าปิดเสียงฟิลเตอร์ใส่บ่ได้
ใช่ในห้องกดไหม ใช่เนี่ยจะมีผู้บัง
บ่
ถึง สานั่น เชื่อมต่อสา
ไป
แม่น กินน้ำมันผมอะไรโรงเรียน
ค่ะ กินคือปอ
กินน้ำหมักแม่น้ำหมักชีวภาพแม่
ปอ อยากกินนี่แหละเพิ่นกินปอเนาะ
บ่เน่าจังตัวนี้
ลงไปหลอกปอ
ติดมือว่าซั่น
บ่ได้
แต่เรียบเลยนะ
แต่ละติ
แต่เรียบเรียบมากๆอยู่
แม่นบ่
ได้แล้ว
ติ
เปิดไมค์เดี๋ยวก็หายอีก นี่ก็สิได้เป็น
ปิดกล่อง ใช่เลย
ปิดเลย
ใช่
กันเลยครับ
ลงไหลเลย ปิดเลยลงไหลเลย ปิดเลยปิดเลย
ใช่คือได้เสื้อตัวน้อย
เอาไหว้พระเด้อครับ อิมินา
สกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาติ เอสังปันเตสุจิราปารินิพุตังปีตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆอาเรตุวัจตะเกปานุเปตังสรณังคตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนะตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตสังเคปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตกรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานทีเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดาลูกขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนทันพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนิรวานพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจา ใจทั้งต่อหน้าและลับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงรู้กระทายหายกระโทษผลโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจัญไรอันตรายใดๆได้มาของผ่านขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
อย่าลืมจับรางวัลเด้อเขาสรุปแล้ว เสือท้องหา10 ตังค์ยังบ่ ถ้าของหัวหน้าก็เครื่องสลึงเขา
ไปมาแล้วแล้ว
อันของสปอนเซอร์
ไปแน่แล้วไปหาหมอมา
ปีกายมันก็ได้เป็น6 7รางวัล
โอ้ยจะปีไก่รางวัลใหญ่เรื่องของคุณ
เครื่องสลึงเครื่องสลึงกันซี่อยู่ในของบริษัทน่ะ แม่นบ่
พัดลมเครื่องละพัน เครื่องละพันนี่10รางวัล เครื่องละพันนี่ดีเด้ฮาตาลีผมเลย แป้งไปแป้งไปมาช่วย
ขอโทรศัพท์ อ่อยเสร็จแล้ว น้อยกับแตกเลย ว้าว ก็ได้แบบลูกมือขา
วันนี้ไข้แน่ไหมคะ
ให้อยู่ เพราะท่านเอง
แน่นผัดไอเจอแล้วเจ็บตามืออยู่
แจ็คกี้มาคุมบาเห็นไหม
คุมบา
ว่าในไข่ได้แต่ว่าเกือบไข่ เพราะมันได้30เกือบ38 37ของไอ้
37เกือบไข่
เกือบไข่
เกือบไข่
ไข่แล้ว
ยามันดี
ยามันแห้งปวด
สัญญาแห้ง
เคยกินกันแต่เมื่ออยู่บ้านอุ้มเมาไหมที่ว่าหมดจุกข้อห่างกินยาไหล
เป็นอีกแล้วเลย
จังห่วงแม่
ใส่หมอเขาถามเขาจีบาแพ้เคยแพ้ยา
เขาเรียนงานหนัก
กินฝ่ายทำไมตัวดีเมียกินยา ยาไม่น่าคนเดียวกินยาแก้แพ้
ผมมีอัดมาเต็มเต็มตั้งแต่โควิดซ่านี่อัดมา ผมก็ไป แจ็คกี้ มา
แดงเลย
หอดใจแล้ว
โอ้เจ็บหัวโค้ย
เ
เออ
เจ็บหัวโค้ยทั้งเราอ่ะบริหยุดเลย บริหยุดเก็บงานก็คือจังมันบ่อนนั่นเองไงเพราะว่า ไม่กับแบบเดียวเนาะ 3 ทุ่มนอนสองแแต่มันสะสมเลย มันบริหารย่ำเล่นเลยที่จะถูกนี่ตั้งบางหันเนาะมันอาจย่ำเล่นนะ
โอ้ปีนี้หนักอยู่
ไกลกันนะหลังจากโควิดซาเราจะไปคอนเสิร์ตแบบ
มันจะลากยาวมาจาก
คือยังว่าไงนี่ ผมจาก ศรีมหาโพธิ์บ่ ไปหนองบัวลำพู600 โลเลยครับ ไปศรีบุญเรือง ให้ว่า เขามาทำตี 3ตี 4ตี จากตี 4ฮอดบ่ายโมงพอดี ฮอดบ่ได้กินข้าวคืออาบน้ำแต่งหน้าเราไปขึ้นเวทีบ่าย 2ศรีบุญเรือง เรียนศรีบุญเรืองแล้ว เขาไปส่งยวน
ก็ไปมา
ล่ำไปมา เจ้าคิดว่าแล่นรถ1,000 กิโลเนาะคันไปฮอดภาคใต้เลย
<laughs> 1 วัน 1,000 โลมีอยู่จริง
ซึ่งกันอายุก็หลายมาพร้อมกันเนี่ย
สียังสีแล้วเหมือนกัน
ตะกี้ได้ยินแต่คนมาเป็นนั่นเป็นนี่
อันนี้เห็นเจ้าของเหรอ เห็นเจ้าของตัวอย่างยังวะ
ฮอดก็อยากได้อย่างเมื่อนั้น เลยที่เขาสิไปรับ ไอ้ ลอยกระทงบอกว่า ลอยกระทงไง อัน วัดนิคมพัฒนารามเนี่ย เพื่อนผมปวดโตปวดครับ
อันน้อยๆต้องคือแต่คือยังสิว่าเป็นอย่างเพียง
เออ บ่
มันนี่ขันเข้าแก่ตัวมากมันเป็นนั่นเป็นนี่นะกูเลย
ร่างกายเขา
เฒ่าแล้ว หมู่เลยว่าเฒ่าใส่งานกับร่างกาย
กับร่างกายกับอายุเขาเนี่ยมัน
มันก็เสี่ยงไปหมดทุกอย่างในอาชีพเขาเสี่ยงทั้งอันตรายเสี่ยงทั้งสุขภาพ แต่เขาก็เฮ็ดทำเฮ็ดมาจังสี่ตลอดเนาะ แต่บ่เฮ็ดอันนี้ก็จักสิไปเฮ็ดหยังบ่เคยได้เฮ็ดหยังจักเที่ย
เฮ็ดได้เลยมาเป็นแล้วใหญ่ อีกอย่างเดียวแต่ว่ากันเพราะว่ามัน อันเข้ามานั่งเนี่ยก็ต้องหาขายของสนั่นเดียวที่เสียใจ ขายของก็ต้องเปิดร้านขายของเนี่ย คันบ่มีที่บ่มีทางก็บ่ได้เฮ็ดสำเร็จ
มองงานเขาบ่ขายดีไอ้มองงานที่ว่าเฮียน
เพราะว่ามันติดขาย
เก่งเลยคันได้มองหันนี่มอง
เอา
กันอะไร
1,200คือเก่า
เออกระจับจ้องมันมาแต่ว่าถามประเด็น
หลายเดือนเนาะพี่น้อง
เอ้ย
คือ
รอ
มอบความมวลให้พี่น้องนะคะ
ฟิลเตอร์หน่อย
ชัยภูมิเด้อ
ใจ ขาวเลยเนียนบักคัก
นี่
ถ้าเขาเว้นขึ้นหันคือ
พอเวลาเป็นมาหาจังจื้อไปเลยบัดนี้
แต่ว่า
วันนี้พอปิดเสียงฟิลเตอร์หลุด
ปิดแล้วว่ากันเด้อ
ฟิลเตอร์หลุดดำปืนหลุด
บ่ว่าจะฟิลเตอร์รถได้คนก็เสีย เพราะฉะนั้นเปิดไปซะ
วันนี้ไม่ได้ปิดฟิลเตอร์นะครับไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
เรียนมาไปบัลลังก์
เดี๋ยวเนี่ยไปขายที่ หัวมันอยู่บ้าน
ปวดจริง
เดี๋ยวมาหลายหลัง
อยากกินน้ำให้
แม่จีนอนทำอะไรเลย
เจ้าของปีนลงเอง หน่อยมันหนักเลย
หน่อยๆตั้งแต่หาจิบกลัวผมเลย
เบิ่งกันเบิ่งเป็นหนักเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เราสอนรูปตัว เราสอนรูป
สองงานเลยเดี๋ยวขอประตูบัลลังก์เลยคนนอนทำเราไปเลย
ใครอันเดี๋ยวบอกไอ้ตายออกไม่ได้คนนี้มันโดนปวด มันโดนปวด
นั่นบอกให้นั่งจับ จังหวะว่าคันพ่อแต่แน่น่ะ
ต้องใช้เวลารักษาโอเคครับ เรื่องผมไลน์นี้จะขายเรื่องนี้ผมอยากกินน้ำ
ครับพอดีพอดี อันนี้ถ้าโดนหายใจไม่ออก
เอาแต่ว่าเจ็ดเราอยู่โคราชใช่ไหม
17 17ใช่ไหม17อยู่สกล
เคยนอนอยู่ที่นอนวังเว้นนี่ครับ
19กับ10โคราช21อยู่บ้านพวกเจ้า ว่าซ่อน6 ล้าน
หยิบน้ำจันทร์ขึ้นมาทิ้ง น้ำจันทร์เย็นซาบซ่า สายตาเริ่ม ประกาย
แข็งแรงแล้วพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ บอดแข็งแรงแล้ว
สายจะกี่มันหมดอยู่
บอกอยู่มาครับอยู่แข็งแรงแล้ว เอาก็แข็งแรงตัวมันพ้นเปิดมันนางบอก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 
เราหาคนมาหนวดอยู่นั่ง โซเลยกับแม่
ไม่ใช่เบียร์ว่าสิแปลโค้งมาอย่างนั้น
ไปถ่ายยงฉันบอกเก่าไป
ไปเอาไหนแล้วนั่งอยู่หม่องไม่
กินวิตามิน กินร้านก็ได้
พี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามื้อแลงเพิ่นสิมีอะไรเวลาเพิ่นเจ็บนิ้วซะว่า
แต่ว่าเราใครเนี่ยเหรอเราบอกใครเราบอก
เอ๊ะ